ไอ้ฝรั่งอเมริกาที่มาอยู่เมืองไทยที่อยู่ทางเหนือนี่นะฮะวัยกลางคนวัยหนุ่มๆเนี่ยนะ CIA แทบจะทั้งนั้นไอ้พวกนี้มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการสร้างปัญหาให้แต่ละประเทศที่มันไปเพราะว่าวัตถุประสงค์ของ CIA มันเป็นคนที่ปฏิวัติยูเครนแล้วในที่สุดตั้งไอ้เซเลนสกี้ขึ้นมาวันนี้ CIA มันกำลังจะไล่เซเลนสกี้ออกเพราะว่าไม่ทำตามที่มันบอกเพราะฉะนั้นไอ้ CIA วรนุชนี่นะมาอยู่ประเทศไหนประเทศนั้นเรือหายหมดอเมริกาเป็นประเทศที่น่ารังเกียจเดียดฉันเป็นอย่างมาก <coughs> ทีนี้ไอ้ทรัมป์มันใช้วิธีไหนบอลเข้าทางตีนแล้วนี่คนไปชงให้มันคุยกับคุณบัณฑิตบอลก็มาทางตีนมันเลยมันก็ต้องเขี่ยและเตะเพราะว่ามันก็จะอ้างภาษีละเพราะมันรู้ว่าประเทศไทยคนรวยนักลงทุนแม่งประสาทแดกกับภาษีไอ้ทรัมป์กลัวว่าตัวเองส่งออกและตัวเองจะไม่ได้กำไรหรือขายไม่ออกเหมือนแต่ก่อนแต่ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านติดตามผมมาตลอดเวลาท่านจะรู้ว่า ประเทศไทยส่งออกไปอเมริกา 1.5 ล้านล้านบาท 1.5 ล้านล้านบาทตัวเลขดูแล้วตกกระจายมันเป็นไปได้ยังไงวะ เยอะ เรือหายเลยแต่ถ้าเราดูรายละเอียดของการส่งออกแล้วเราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเข้าใจยังไงว่า 1.5 ล้านล้านบาทนั้น4แสนล้านบาทเป็นของไทยจริงๆของไทยจริงๆก็คือข้าวยางพาราเสื้อผ้า นะฮะสมุนไพร จูรี่4แสนล้านบาทเองของไทย อีก 1.1 ล้านล้านบาทเป็นโรงงาน OEM ที่ฝรั่งมาตั้งยุโรปมาตั้งจีนมาตั้งเกาหลีใต้มาตั้งญี่ปุ่นมาตั้งเพื่อใช้ฐานการผลิตจ้างแรงงานไทย แล้วใช้ประเทศไทยเป็นตัวส่งออกไปประเทศไทยได้อะไรไม่ได้อะไรได้แต่ค่าแรงงานของคนงานที่ไปทำงานในโรงงานนั้นเหมือนกับครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วก็บ่อยครั้งที่ผมพูดเรื่องนี้แต่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่ใส่ใจที่เราพากันภูมิอกภูมิใจกันนักหนาว่าประเทศไทยคือดีทรอยต์ของเอเชีย แปลว่าอะไร ดีทรอยต์คือศูนย์เมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในรัฐมิชิแกนเป็นเมืองที่บริษัทรถยนต์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Ford General Motors หลายๆแห่ง Chrysler ตั้งอยู่ที่เมืองนั้นก็คือประเทศไทยคือดีทรอยต์คือแหล่งผลิตรถยนต์พวกเราที่แม่งภูมิอกภูมิใจเรือหายกันเลยตอนนั้นโอ้ยตายแล้วนักการเมืองก็ภูมิใจข้าราชการก็ภูมิใจเมืองไทยเป็นดีทรอยต์เอเชียก็เพราะสติปัญญาของไอ้พวกวรนุชพวกนี้มันมีเพียงแค่นี้ สมองหมาปัญญาควายมันยังดูไม่ออกหรือว่าไอ้โตโยต้ามาตั้งโรงงานแล้วผลิตโตโยต้าหลายรุ่นแล้วใช้ฐานไทยเป็นคนส่งออกของไทยหรือเปล่าไม่ใช่แต่จ้างแรงงานไทยเข้ามาทำมีคนเขาคุยกับผู้ใหญ่ในกองทัพเรือ 2-3 คนอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยเขายืนยันกับผมมากองทัพเรือเนี่ยเขาบอกเลยว่าเรื่องจริงที่ไอ้การติดต่อมาเพื่อขอตั้งฐานทัพที่พังงาแต่นายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าอยู่ในแผนแต่ยังไม่ได้คุยอะไรกันคนที่โกหกอันดับหนึ่งของประเทศไทยชื่อทักษิณชินวัตรคนที่ติดเชื้อโกหกต่อมาก็คือภูมิธรรมเวชยชัยเพราะว่าต้องพูดตามทักษิณจำได้ไหมท่านผู้ชมครับ มีอยู่วันหนึ่งทักษิณขึ้นเวทีที่เนชั่นแล้วทักษิณบอกผมมีความลับบางอย่างเรื่องความมั่นคงแต่ผมไม่พูดจำได้หรือเปล่าท่านผู้ชมและนี่ไงนะ แสดงว่าทักษิณมันรู้อยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนถ้ารักชาติรักแผ่นดินแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าการมีฐานทัพของต่างชาติอยู่ในประเทศไทยนั่นคือการนำความพินาศและเรือหายมาสู่ประเทศไทยท่านผู้ชมคิดว่ามันยากแค่ไหนที่จะบอกเขาไปบอกว่านโยบายให้ตั้งฐานทัพของพวกคุณหรือต่างชาติในประเทศไทยนั้นประเทศไทยไม่ต้องการสูญเสียอธิปไตยตรงนี้ไปไม่ต้องการเป็นตัวกลางประเทศไทยไม่ต้องการเป็นยูเครนที่สองพูดแค่นี้พวกมึงจะตายกันเหรอ?